สวัสดีจ้านักเรียน นี่ทอฝัน ไม่คิดจะทักทายครูหน่อยเหรอจ๊ะ ทอฝัน ถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยยังเอาแต่เล่นมือถืออยู่แบบเนี้ย ครูจะไปฟ้องพ่อนะ
ครูคะครูคืนมือถือมาให้หนูเถอะนะคะนะคะนะ
ทอฝัน นี่ได้ยินที่ครูพูดบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ พ่อเธออยู่ไหน ครูจะไปฟ้องพ่อเธอ มิน่าล่ะ ที่แท้เนี่ย ลูกก็ติดมือถือเหมือนพ่อนี่เอง
คุณครูคะหนูขอมือถือหนูคืนเถอะนะคะนะคะครูนะคะ
ฮึ
อืม
ไม่ได้ ครูจะคืนให้ทอฝันหลังเลิกเรียน เอานะ เชื่อครูเถอะ เล่นกับเพื่อนๆเนี่ย สนุกกว่าเยอะ เดี๋ยวทอฝันรอครูตรงนี้นะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาโทรศัพท์ไปเก็บไว้ให้ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะออกมา ไงจ๊ะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะไปคุยกับพ่อทอฝันแป๊บหนึ่งนะ ทอฝันรอครูตรงนี้นะ เราจะได้เข้าห้องเรียนพร้อมกัน คุณพ่อคะ คุณพ่อน้องทอฝันคะ เอ้า ไม่คิดจะสนใจลูกเต้าบ้างเลยหรือไงเนี่ย ทอฝัน เฮ้ย เฮ้ย อ้าว โอ้ย นี่อาการหนักทั้งบ้านเลยนะเนี่ย ทำไมทอฝันเข้าห้องน้ำนานแบบนี้เนี่ย นี่ก็จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ หรือว่า อืม ก็ยังอยู่ดีนี่นา เฮ้ย เค้กเปล่า เข้ามาเอาไปตอนไหนเนี่ย ร้ายจริงๆเลยเด็กคนนี้นี่ เฮ้ย ทอฝัน ทำเกินไปแล้วนะ กล้าดียังไง มาเปิดโต๊ะครูเนี่ย โอ้ คุณครูขอโทษนะ ไม่ร้องนะ ขอโทษนะ คุณครูพูดแรงไปหน่อย ไป เรากลับห้องกันดีกว่าเนาะ ไป โอ๊ย โอ๊ย ทอฝัน กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ ทอฝัน โอ๊ย ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ๆเลย แต่ว่าจะทำยังไงได้ล่ะ ติดมือถือไม่ต่างจากพ่อเลย เฮ้ย ทอฝันยังมีน้าสาวอีกคนนี่นา ครูเกรงว่าถ้าปล่อยให้ติดมือถือแบบนี้ต่อไปเนี่ย ทอฝันเนี่ยจะกลายเป็นเด็กมีปัญหานะคะ แล้วทอฝันก็จะเข้ากับเพื่อนๆไม่ได้อะค่ะ
เมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นหนักขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นตามที่ครูเล่ามาจริงๆเนี่ย สงสัยอาการจะหนักทั้งพ่อแล้วก็ลูกแล้วอะค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะคุณครู ฉันเนี่ยพอจะมีวิธีอยู่บ้างค่ะ
วิธี วิธีอะไรเหรอคะ กลับบ้านดีๆนะครับลูกน้องออนิว ทอฝัน คุณพ่อมารับแล้วเหรอลูก โอ้ย จริงๆเลย เอ้า คุณพ่อ คุณพ่อเพิ่งมาเหรอคะ เออ แล้วน้องทอฝันขึ้นรถไปกับใครอะคะ แย่แล้วค่ะคุณพ่อ คุณพ่อแย่แล้วเกิดเรื่องแล้วค่ะ ทีเนี้ยจะฟังฉันได้หรือยัง
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย มือถือผมไม่ใช่บาทสองบาทนะครับ
นี่ แล้วคุณเป็นพ่อภาษาอะไรฮะ ลูกคุณอะถูกใครพาไปเนี่ยคุณยังไม่รู้ตัวอีก
ฮะ ทอฝันลูกพ่อ
ฮัลโหล เกิดเรื่องแล้วค่ะ น้องทอฝันถูกคนลักพาตัวไปเมื่อกี้นี่เองค่ะ ค่ะค่ะ คุณ คุณยืนนิ่งอยู่ได้ ทำอะไรสักอย่างสิ ลูกคุณน่ะถูกลักพาตัวไปนู่นแล้วนู่นน่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพ่อเอาโทรศัพท์หนูไปทำไมหนูจะผ่านด่าน นี่พี่พี่เป็นใครเนี่ยแล้วพ่อหนูอยู่ไหนอะพ่อหนูอะพ่อหนูอยู่ไหน
พ่อที่ไหนฮะ ที่นี่มีแต่ฉัน
คิดว่าพ่อแกเนี่ยจะสนใจนางเด็กติดเกมอย่างแกหรอนางหนู
พี่พี่เป็นใครอะใครก็ได้ช่วยหนูด้วยอะ พี่ปล่อยหนูไปเถอะนะหนูขอร้องอะพ่อหนูอยู่ไหนอะพ่อหนูอะพ่อหนูอยู่ไหนอะ
ได้ข่าวลูกผมบ้างไหมครับคุณตำรวจ
ตอนนี้ผมให้เจ้าหน้าที่กระจายกำลังตามหากันอย่างเต็มที่แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่พบวี่แววเลย นี่ก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วนะครับ โอกาสที่จะพาเด็กกลับมาถือว่าน้อยมากเลยนะครับ
นี่ ทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะ นั่นลูกผมทั้งคนนะ
ตั้งสติหน่อยสิครับ ผมก็แค่พูดไปตามสถิติ ยังไงพวกเราก็จะทำสุดความสามารถ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ทอฝัน พ่อขอโทษนะลูก ทั้งหมดเป็นความผิดของพ่อเอง ทอฝัน พ่อขอโทษนะลูก พ่อไม่น่าทิ้งลูกให้อยู่กับมือถือบ้าๆนั่นเลย พ่อผิดเอง ทอฝัน
พ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อ
นี่ ทอฝันจริงๆด้วยอ่ะนี่แล้ว ลูกเจ็บตรงไหนไหมเนี่ยไหนพ่อดูหน่อย
หนูคิดถึงพ่อ
แล้ว นี่ลูกกลับมาได้ยังไงเนี่ย
ทำไมยังไม่กินข้าวอีกฮะ
หนูไม่หิว พี่พี่ปล่อยหนูไปเถอะนะหนูอยากกลับบ้านหนูคิดถึงพ่อ
จะกลับไปทำไมฮะบ้านอ่ะ ฉันเห็นแกเล่นแต่มือถือไม่สนใจใครเลยนี่ เอาไปสิ ติดมันมากนะไม่ใช่เหรอเล่นให้หนำใจไปเลย แต่แกเนี่ยจะไม่ได้ออกไปไหนอีก
ไม่เล่นแล้วมือถือ หนูอยากกลับบ้านหนูคิดถึงพ่อ
อยากไปหาพ่อนะใช่ไหม ก็ได้ แต่แกต้องสัญญาก่อนนะว่าแกเนี่ยจะไม่ติดมือถือเป็นบ้าเป็นหลังอีกอะ
หนูสัญญา หนูจะไม่เล่นมือถือแล้วหนูจะอยู่กับพ่อ
ทอฝันรับปากนะแล้วนะ ห้ามผิดสัญญาเด็ดขาด
นาบิว
ฮะ นบิวเหรอลูก
ตั้ม ฉันขอโทษนะพี่ คือที่ฉันทำไปอ่ะก็เพราะว่าไม่อยากให้พี่กับหลานอ่ะ ติดมือถือจนกู่ไม่กลับอ่ะพี่
พี่ต่างหากอะ ที่ต้องขอโทษเธอกับลูกอะ ถ้าพี่ไม่เอาแต่เล่นมือถือจนละเลยลูกเนี่ย ทอฝันก็คงไม่ทำตัวมีปัญหาแบบเนี้ย ทอฝัน ให้โอกาสพ่อหน่อยได้ไหมลูก พ่อสัญญาเลยนะว่าพ่อจะปรับปรุงตัวใหม่
ค่ะ สวัสดีค่ะครูแอน
สวัสดีจ้ะ เอ่อ แล้วนี่มันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ น้องดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือด้วย คุณพ่อก็ด้วยค่ะ
พอดีพวกเราตั้งกฎกันขึ้นมานะครับ ว่าจะจับมือถือเป็นเวลาครับ ต้องขอโทษคุณครูด้วยนะครับที่ทำให้ต้องลำบากไปด้วย
เออหนูก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำตัวไม่น่ารักกับคุณครูอ่ะ ต่อไปเนี้ยหนูจะไม่ดื้อแล้วนะคะ
คุณครูยกโทษให้จ้ะ ไปรีบเข้าเรียนกันดีกว่า เดี๋ยวสาย